เอาละฮะ เราก็มาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ Space Cab 1.9 เกียร์ออโต้ครับ ปี 2024 มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับผม ปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยไฟหน้าดีไซน์เอกลักษณ์แห่งความโฉบเฉี่ยวนะครับ จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับแบบ 3D Dimension นะฮะดุดันสะกดทุกสายตา กับในรุ่นนี้เนี่ยกระจกมองข้างนะฮะจะมีไฟเลี้ยวมาคู่กับกระจกด้วยนะครับผม มาดูในส่วนของล้อแม็กนะฮะก็เป็นแม็ก 16 นิ้วนะครับแต่ปรับเปลี่ยนลวดลายมาใหม่นะฮะในรุ่นปี 2024 เนี่ยไฟท้ายจะเป็นเอกลักษณ์มากนะฮะจะเป็นแบบไฟท้ายแบบ 3 ชั้นนะครับผม ในตัวรุ่นใหม่ 2024 เนี่ยในด้านของกันชนท้ายทางโรงงานก็ได้ติดตั้งมาในรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะ ฝาปิดทางด้านท้าย isuzu ปี 2024 เนี่ยก็ได้ปรับปรุงและเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ด้วยนะฮะส่วนมือจับนะครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ และแน่นอนครับ พบกับความสะดวกสบายกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฮะกับเบาะผ้าฮะที่ออกแบบมาสบายและกับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะฮะ หน้าจอก็จะออกแบบมาเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะสามารถใช้ตั้งแต่ Auto Android นะฮะ Apple CarPlay นะครับผมผู้ที่สนใจนะครับรถ isuzu นะฮะอยากให้รีวิวในรุ่นไหนนะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คอมเมนต์ของเรานะครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม